สวัสดีครับ
นักกีฬา
ท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ หลังจากที่ม
เอาแพนเค้กมาแล้วแพนีเค้กมาแล้วแพนเค้กโอ้โหฝ่ายบริการกรมรู้สึกว่าจะเตรียมแบบหุ่นละไม้คล้ายคลึงกันนะครับ
วัน สถาปนาครับ มีกิจกรรมเมื่อเช้า ตอนบ่ายก็จะมีการแข่งขันกีฬาครับ วันนี้ตอนบ่ายมีเตะฟุตบอลครับ เป็นกิจกรรมสัมพันธ์ของ
กรรมการร้อยประกอบกรมที่จัดไว้ครับที่จัดไว้
กรมจัดนะครับ กองพันเราก็มีส่วนร่วมทีนี้มันมีกีฬาที่
เอาร้อยประกอบกรมที่จัดไว้ที่หมวดสอจัดไว้
สนุกสนานมา คั่นรายการครับคือ กีฬากินวิบาก กีฬาฮาเฮครับกินวิบากครับ
จ่านิวจ่านิวจ่าโซดาจ่านิวอยู่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากินวิบากของทหารเป็นยังไงครับ
จ่าโซดาหาเหล้าไม่เจอเหรอ
เป็นการ จัดกิจกรรมให้
ไปจ่าโซดาจ่าโซดาโอ้โหเหล้ายังไม่มาโซดายังไม่ออกเลย
ข้าราชการและทหารได้ร่วมกิจกรรม นะครับ ร่วมกิจกรรมกันนะครับ ก็มากันหลากหลายครับ
นี่ครับเดี๋ยวจุดเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ตรงเส้นขาว
ตาม ชุดชั้นยศครับ
อันนี้เราก็จะมีไลฟ์สดอีก
รบกวน
ตอนนี้เจ้าที่
นะครับ
ยกประตูให้หน่อย
กรรมการกำลัง
หาคนยกประตูออกให้หน่อย
เรามี ไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สด
รบกวนยกประตู
ชี้แจงกติกา
ทาง
ออกให้หน่อย
ครับ
YouTube แล้วก็ทางเพจ
นะครับอย่ายืนหันหลังนะครับ
ของกรมต่อสู้อากาศยานที่2นะครับ
อย่ายืนหันหลังอยู่ที่เส้นนะครับ อย่ายืนหันหลังอยู่ที่เส้นเมื่อกรรมการบอกนะครับเข้าที่ระวังปีดนะครับให้วิ่งถอยหลังนะครับ ครับมากินนะครับขนมปังกับ น้ำ เมื่อกินหมดแล้วให้อ้าปากให้กรรมการเห็นนะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
นะ เสร็จแล้วพอมาด่านนี้นะครับ
หลายๆฝ่ายนะครับที่ได้ดำเนินการตาม
เป่าแป้งนะครับ คาบเหรียญแล้วก็เป่าลูกโป่งให้แตก เมื่อเสร็จแล้วกรรมการบอกให้ไปครับ
ดำริของผู้บังคับบัญชานะจัดการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
ตามครับด่านนี้ กรอกน้ำเข้าขวดนะครับ
แล้วก็กำลังพลทุกนายนะครับ
กรอกให้เต็ม
เดี๋ยวเรามาดูแข่งขันกันแล้ว
รวมถึง
ตอนนี้กรรมการกำลังชี้แจงกติกาอยู่ครับ
ขอบคุณสำหรับพันพ กรมสนสรฟ
ครับขออนุญาต
ก็
ครับ
อันนี้ของร้อย
กำลังจะเริ่มต้นนะครับ
เป็นการ เข้าจุด
ตอบครับ
สตาร์ทของนักกีฬาครับ
พัน
กินวิบากครับ
กลมครับกลม
วันนี้ม
แล้วก็จะมี
ี กองพันต่อสู้อากาศยานที่
ฐานนะ
กองร้อยครับกองร้อย
ดื่มน้ำอัดลมนะฮะดื่มน้ำอัดลมแล้วก็เป่าแป้งนะครับเป่าแป้ง
21 กับ กรมต่อสู้อากาศยานที่ 2นะครับ
ยืนให้ตรงเลยครับยืนตรง
กรองน้ำเข้าขวด
ก็จะมีทั้งหมด
ยืนหลังเส้นครับยืนหลังเส้น
แล้วก็
ยืนหลังเส้นครับยืนหลังเส้น
ลูก เทนนิสแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า
มีทั้งหมด5ฐานอยู่ด้วยกัน
ทำงานนะครับหรือว่าใช้เป่า
น้อง กรรมการยืนตามจุดเลย
นี่ตัวตึงเราครับชนะแดนชนะแดน
ลูกเทนนิสนะ
ชนะแดนไหมสู้สู้ เต็มที่ชนะแดน
มาดูนะกีฬาฮาเฮ
นี่ครับตัวตึงเขา
ครั้งนี้นะครับแม่จริงๆ
ถอยหลังเฉพาะกินน้ำขวดนะครับเหลือเดินหน้าอย่างเดียว จริงๆมันต้องคานนะแต่ทีนี้เราไม่คานนะครับ
นักกีฬา ยืนหันหลังครับ ต้องวิ่งถอยหลังมาครับ
เอาละครับพร้อมยังหมวดสองพร้อมยัง
แดนกลืนเลยนะ
เอานกหวีดนกหวีดอยู่ที่กรรมการ ตัดสินฟุตบอล
ผมบอกว่าไปก็ไปนะครับ
เข้าเส้น
พร้อมนะครับ
พร้อม
โอ้
อ๋อ
โหมีการหลอกเลยครับมีการหลอกเลยครับ
มีการสับขาหลอกด้วย สับขาหลอก
นี่เข้าที่นะครับเข้าที่นะครับ
สับขาหลอกเข้าที่
เข้าที่ ระวัง
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับด่านแรกครับนี่
เอาแล้วครับ
เปิดโค้
ตอนนี้เป็นฐานนะฮะฐาน
กกับ อันนี้เป็นโค้กครับโค้กกับขนมปังครับโค้กกับขนมปังครับ
กิน ขนมปังแล้วก็น้ำอัดลมนะครับ เอ้แพนเค้กเอ้ยอย่าทำเหมือนคิงคองสิแพนเค้ก
ครับขนมปังครับ เอาชนะแล้ว ระวังติดคอระวังติดคอ
นี่ รู้นะว่าเราเนี่ยไม่กินอาหารเที่ยงมาเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โอ้โหกรรมการเช็คอย่างดี อย่าโกง
ใจเย็น
ช่วงนี้ก็จะ
ใจเย็นใจเย็น
หกนักกีฬานะครับหกนักกีฬานะครับ
นี่ครับอันนี้เป็นการกินโค้กกับขนมไปแล้วครับไปแล้วครับคนหนึ่งไปแล้วครับ
ตอนนี้ฐานแรกผ่านไปนะครับ
คนที่สองไปแล้วครับ
เป่าแป้งนะครับเป่าแป้งนะครับ
เป่าแป้งครับ
เป่าแป้งคาบเหรียญนะครับ
มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ให้เป่าลูกโป่งนะครับเป่าลูกโป่ง
ตัวเก่งตัวเก่งเราตัวเก่งเรากินอย่าไปถึงไหนเลยตัวเก่งเรา
ต่อด้วยเป่าลูกโป่ง แพนเค้กของเราไงแพนเค้กอย่าให้เสียชื่อนะแพนเค้ก
อะไรเนี่ย เออครับ เป่าแป้งกับเป่าลูกโป่งครับเป่าแป้งกับเป่าลูกโป่งไปแล้วครับไปแล้วครับ ด่านที่สองผ่านไปแล้วครับมาด่าน ที่สามกรอกน้ำใส่ขวดกรอกน้ำใส่ขวด
เอา ให้ใช้มือกวักครับใช้มือกวักนะครับ
กรอกน้ำใส่ขวดครับ ต้องใช้มือกวักเข้าครับกวักเข้า
แพนเค้กแพนเค้กสู้เขา
เอาแล้ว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 ครับเอาคนแรกมาแล้วคนแรกเอาโยนโยนโยนลูกกอง
แพนเค้ก แพนเค้ก โอ้ยสงสัยไม่มีแรงเป่าเพราะกินไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ไม่โดน อันนี้คนนำครับคนนำคนนำ คนนำครับคนนำครับ
อ๋ออันนี้โยนนะครับฐานนี้มันโยน ลู
เอาแล้วครับ
กบอลเข้าตะกร้านะครับ
เอาแล้วครับมาครับมาแล้ว
เอาละ
เอาเกมนี้
แพนเค้กเขารออยู่เขารออยู่เขาไม่เข้าสักทีแพนเค้ก
มาก่อนไม่ใช่ว่าจะได้นะเอามาก่อนไม่ใช่เขาเช่นชัยนะ
เอา
อ้าวโน่น
ละครับฐานสุดท้ายแล้วฐานสุดท้ายแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว คนที่หนึ่งไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ชนะแดนยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์ นี่คนที่หนึ่งมาครับนำมาไม่
แพนเค้กแพนเค้กกวักไวๆแพนเค้ก
ไอ้สบายเลยครับคนสุดท้าย
ไอ้รักไก่แล้วแพนเค้กเรา กูว่าจะเหนื่อยตรงนี้แหละเนี่ย โยนบอลเนี่ยกลับไปกลับมา
เอาเลยชนะแดนยังมีสิทธิ์ชนะแดนยังมีสิทธิ์
แพนเค้กเคยเล่นบาสไงแพนเค้ก
ใจเย็นยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์ที่สองอยู่ที่สองอยู่ เอา
โอ้โหเข้าไปอีกแนะฮะ
มาแล้วครับที่สองไปแล้วครับที่สองไปแล้วครับนี่เราเชียร์ตัวตึงแล้วครับตัวตึงเรา ตัวตึง <laughs> เอาแล้วแล้วแดนเร็วเร็ว
รู้สึกว่าจะเหนื่อยฐานเลยโยนบอลเข้าตะกร้าเลยครับเพราะต้องวิ่งกลับไปกลับมานะครับ
ไหวไหมครับไหวไหมครับ
มีผู้ชนะเลิศแล้วนะครับได้ผู้ชนะเลิศมาแล้วนะครับ
ไปแล้วครับสองคนสองคน ที่สามชนะแดนที่สามที่สาม
มาดูที่ว่า จากแผนของเราจากเคของเราจะ
ที่สามที่สาม
ทำได้หรือเปล่าครับ
เอา
แผนเราตัวเต็งนะเราตัวเต็งนะแผน
ที่สาม เอาเร็ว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 
แผนนี้แผนเค้ก
เร็วเร็วเร็ว
ผู้การเชียร์อยู่นะแผนเค้ก
เร็วชนะแดนเร็ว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  ที่สี่ที่สี่แล้วที่สี่เร็วเร็วเร็วที่สี่ที่สี่ที่สี่โอ
แพนเค้กแพน้เค้กผู้การรออยู่ผู้การรออยู่
เป็นกีฬาฮาเฮครับกีฬาฮาเฮครับ ขั้นรายการนะครับระหว่างคู่ฟุตบอลครับ
เอาแพนเค้กเอาให้เข้าเส้นชัยให้ได้
ระหว่างคู่ฟุตบอลครับ คู่ฟุตบอลคู่ VIP ครับคู่ต่อไป
นี่คือ มัคคทายกนะมัคคทายกเวลามีเจริญพุทธมนต์นะครับ
นะครับ
แพนเค้กกำลังใจล้นหลามแพนเค้ก
มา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  มาแพนเค้ก
เอาดูครับวิ่งกระสอบเข้ากระสอบได้เปล่าเดี๋ยวแพนเค้กเข้ากระสอบได้เปล่า เราได้เหมือนหมูเด้งเลยนะกำลังฮิตเลยหมูเด้งตอนนี้
<laughs> ตัวตึงตัวตึง
ครับผม ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งหมดด้วยนะครับทั้ง6นายด้วยครับ ครับ ช่วงนี้รอเจ้าหน้าที่นะครับจัดเก็บสิ่งของอุปกรณ์เข้าที่เรียบร้อยก่อนนะครับก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอล คู่ VIP นะครับระหว่าง ร้อยบกกรม ฝ่ายบริการบกกรมส2ร่วมกับร้อยบกกรมส2นะครับ ปัดพบกับ กองพันต่อสู้อากาศยานที่21นะครับ
ครับมีอาหารพร้อมอยู่ข้างสนามเรียบร้อยครับทั้งเครื่องดื่ม
ครับผม ตอนนี้รอเจ้าหน้าที่จัดเก็บสิ่งของเข้าที่เรียบร้อยก่อนนะครับ
วันนี้อาหารอิ่มหนำสำราญ
ขอบคุณสำหรับนักกีฬาทุกท่านแล้วก็กำลังพลทุกนายนะครับแหมสนใจมาก วันนี้เรามีน้องหมูเด้งมาด้วยนะครับหมูเด้ง <laughs> กำลังฮิตเลยครับ
นี่ วันนี้มีหมูหันด้วยครับ
น้องหมูเด้งนะครับจากสวนสัตว์เขาเขียว ก็เป็นที่น่ารักออกสื่อไปทั่วโลกแล้วนะครับสำหรับหมูเด้งนะครับ
หมูหันหมูหัน กำลังจะสุกแล้ว ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดแคมป์ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ
5,000
ต้องไปจับคิว
กี่กิโลครับ
รอคิวเข้าชมนะครับ
35 โล มาจากที่ไหนครับ
ตอนนี้ทั้งนักกีฬาทั้งสองทีมก็
พัทยาเลยเหรอ
กำลัง warm up ร่างกายนะครับ
มาไกลเลยอ่ะ อ๋อ สวัสดีครับมาจากร้านนานาชาติหมูหันพัทยาครับพี่น้องนี่ครับ หมูหัน มาหันกันข้างสนามเลยครับ หันกันข้างสนามเลยครับ การแข่งขันกีฬา กิจกรรมของกรมต่อสู้อากาศยานที่2ครับ เหลือคู่สุดท้ายครับ VIP ครับ ทีมงาน ผู้บังคับบัญชาครับ
ครับช่วงนี้ก็รอความพร้อมของสนามนะครับผม
ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสำหรับ คู่ VIP นะครับเราก็จะมี